สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านไปดู การขยายถนนนะครับ ไปดู ความคืบหน้าในการขยายถนนเส้น วังหิน ขุขันธ์นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งการขยายถนนจาก 2 เลนเป็น 4 เลนนะครับ ช่วง จากอำเภอวังหินไปยังอำเภอขุขันธ์นั้น คืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนเพียงไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศกัน ตอนนี้ก็อยู่ในตัวอำเภออยู่ครับ ผมขับรถอยู่ในตัวอำเภอวังหินอยู่นะครับตอนนี้ ซึ่งก็กำลังจะออกจากตัวอำเภอเมืองวังหินนะครับ ก็จะ เนี่ยครับก็จะถึงช่วงที่เขากำลัง ขยายถนนนะครับ ขยายจาก 2 เลนเป็น 4 เลนเนี่ยครับช่วงนี้แหละครับ ช่วงบริเวณของหน้าสถานีตำรวจภูธรวังหินนะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับ ตรงช่วงที่ขยายถนนเป็น 4 เลนนะครับ ก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปเยอะทีเดียวนะครับ เห็นลงยางมาตอยแล้วนะครับ ซึ่งเลน ที่ขยายออกไปนะครับ ก็ เห็นมีลงยางมาตอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ซึ่งถือว่ามีความคืบหน้าไปเยอะทีเดียวครับ ซึ่งถ้าหากว่าถนน ที่ขยายจาก 2 เลนเป็น 4 เลนช่วงจากอำเภอวังหิน ไปยังอำเภอขุขันธ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ การ สัญจรไปมาของชาวบ้านแถวนี้หรือชาวศรีสะเกษเราจะสะดวกทีเดียวครับ เพราะว่าจากเมืองศรีสะเกษ มาถึงตัวอำเภอวังหินก็เป็น 4 เลนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือจากแค่อำเภอวังหินไปยังอำเภอขุขันธ์นะครับ ซึ่งก็กำลังขยายอยู่ณ เวลานี้นั่นเองนะครับ ก็มีความคืบหน้าไปเยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งระหว่างที่ผม ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาได้เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านก็เห็นเขากำลังลงยางมาต่อยกัน อย่างขมักเขม้นนะครับ คนงานก็กำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นทีเดียวครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่าน ตรงนี้ก็เป็นตลาดไทยวังหินนะครับ หรือว่าตลาด อะไรนะครับ อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่าผมจะเรียกว่าตลาดไทยวังหินก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าอีกชื่อหนึ่งเหมือนเป็นชื่อของตัวคนสร้างตลาดนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับ เลยจากตลาดไทยวังหินมานะครับ ก็ยังคงเห็นมีโรงยางมาตอยอยู่นะครับ นี่ครับหลังจากเลยมานิดหนึ่งตรงนี้ก็ยังไม่ได้ลงยางมะตอยนะครับ แต่ก็ถือว่าอัดบดไว้อย่างแข็งเลยทีเดียว ผมลอง ขี่มอเตอร์ไซค์ดูนะครับลองขี่มอเตอร์ไซค์ สำรวจดู ทางขนานนะครับ ซึ่งที่จะขยายใส่ยางมะตอยเป็น4เลนนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะถ้าวิ่งเลนในช่วงนี้นี่รถเยอะแล้วก็ขับ กันเร็วแล้วก็แรงนะครับ อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้ก็จะเลี่ยงลงมาตรงนี้กันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ถือว่าคืบหน้าไปเยอะเหมือนกันนะครับ ช่วงจากอำเภอวังหินไปยังอำเภอขุขันธ์ครับ ถ้าเสร็จ4เลนนี้วิ่งสบายเลยครับ แล้วก็ผมก็กลับขึ้นมาวิ่งตรง ข้างบนเหมือนเดิมนะครับ ตรงไหลทางนะครับ เพราะว่าถ้าวิ่งในกลาง เลนเลยก็จะอันตรายนะครับ ก็จะค่อยๆไปนะครับ ผมไม่ได้ขี่เร็วนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับ ของการขยายถนนจาก2เลนเป็น4เลน ถนนสาย เมืองศรีสะเกษขุขันธ์นะครับ ช่วงที่ขยายช่วงนี้ก็คือช่วง อำเภอวังหินไปยังอำเภอขุขันธ์นะครับ นี่กองหินกองดินก็ยัง อยู่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถ้าเห็น ความคืบหน้าแบบนี้ก็อีกไม่นานคาดว่าจะเสร็จนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ